เขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกลนคร ตอนนี้บรรยากาศก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ด้านหลังโน้นนะครับ รู้สึกว่าจะตกแล้วนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตนะครับ กลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวปิดท้ายด้วยภาพสวยๆรอบๆก็แล้วกันครับ
ถ้าเจ้าต้องการอ้ายนี้ก็สิเฮ็ดให้ สิยอมถอนตัวถอนใจ ให้คนใหม่ของเจ้าเข้ามา สร้างเฮ็ดอ้ายได้พ้อคนใหม่หนีไปอาดลาด ผู้บ่าวบ้านใดบังอาจมาแย่งดวงใจของอ้ายไปครอง เจ็บปวดอีหลีก็ก่อนหน้านี้อ้ายเป็นเจ้าของดวงใจของเธอเขาจองส่วนตัวอ้ายได้เพียงน้ำตา บุญวาสนาอ้ายคงมาบ่ถึงบ่ทันที่จะฉุดดึงหัวใจเจ้าไว้ให้อยู่ เจ็บปวดแฮงหลายกินข้าวบ่ได้บ่เป็นตาอยู่อยากให้เจ้ารับรู้ว่าใจอ้ายทรมาน ไห้นำเจ้าอ้ายกินแต่เหล้าเมาแล้วบ่ส่วงคนเขาจนท้วงว่าปวงบ้าคักหลายสิให้อ้ายนอละเฮ็ดแนวใดก็คนในใจบ่มีไผมาแทนนอละแม่นโตเจ้าอุกอังเอาอยู่ในหัวใจอุกอังเอาอยู่ในหัวใจถึงลืมเจ้าบ่ได้แต่โตอ้ายบ่คิด ไปนำเขาสาลา